สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งนะครับสำหรับการเรียนวิทย์กับครูสุเทพนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวิทยาศาสตร์ป .6 ของเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของคำว่าบรรยากาศนะครับคำว่าบรรยากาศนั้นมันเป็นอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรเกี่ยวกับโลกของเรานะครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับคำว่าบรรยากาศเนาะ คราวนี้คำว่าบรรยากาศนะครับเรามาดูนะคำว่าบรรยากาศความหมายของเขาเขาบอกว่าไอ้บรรยากาศเนี่ยมันก็คืออากาศที่ห่อหุ้มโลกเราอยู่โดยรอบแสดงว่าโลกของเราเป็นทรงกลมแสดงว่ามีบรรยากาศหุ้มโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับมีขอบเขตนับจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปประมาณ 1,000 กิโลเมตรถูกไหมครับถ้าสมมติว่าเรายืนอยู่บนพื้นโลกเนี่ยโลกเราแหงนหน้าไปมองบนท้องฟ้านั่นนะครับเราจะ มองไม่เห็นหรอกเนาะว่ามีชั้นบรรยากาศอยู่แต่เราจะมองเห็นเป็นสีฟ้าในตอนกลางวันถูกไหมครับตอนกลางคืนก็เห็นเป็นสีมืดนั่นแหละเพราะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์นะครับมันจะตรงกันข้ามกันถ้าสมมติว่าดวงจันทร์เนี่ยโลกดวงจันทร์มันจะไม่มีชั้นบรรยากาศปกคลุมอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราจินตนาการเราไปยืนอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์นะครับเราจะมองไปบนท้องฟ้าของดวงจันทร์นั้นเป็นสีดำเพราะว่าดวงจันทร์นั้นไม่มีบรรยากาศห่อหุ้มต่างกันกับโลกของเรานะโลกของเรามีชั้นบรรยากาศเนี่ยห่อหุ้มโลกของเราไว้อยู่นะครับมันก็จะเป็นเหมือนทรงกลมอย่างนี้โลกทรงกลมห่อหุ้มโลกของเราไว้นะครับนี่ห่อหุ้มโลกของเราไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าบรรยากาศนะครับโอเคเนาะบรรยากาศคราวนี้มาดูโลกไอ้คำว่าบรรยากาศที่มันห่อหุ้มโลกของเราไว้นั้นนะครับหน้าที่ของเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับหน้าที่ของบรรยากาศเรามาดูกันนะครับอันดับแรกเขาบอกว่าช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ ที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้นะครับแน่นอนนะครับเนาะดวงอาทิตย์นะครับให้พลังงานแสงและให้พลังงานความร้อนถ้าเกิดส่องแสงลงมาให้ความร้อนออกมาถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศตัวนี้คอยควบคุมแสงนะครับอุณหภูมิของโลกของเราก็จะร้อนจัดจนเกินไปจนทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถอยู่ได้ถามว่าอุณหภูมิพอเหมาะ ถ้าสมมติไม่มีบรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับนี่ครับเขาบอกว่าถ้าโลกของเราไม่มีบรรยากาศกลางวันนะครับกลางวันโลกของเรานั้นอุณหภูมิจะสูงถึง110 องศาเซลเซียสโอ้ยจะอยู่ได้ไหมนะครับจุดเดือดของน้ำจำได้ไหมครับนักเรียนจุดเดือดของน้ำอยู่ที่100 องศาเซลเซียสจุดเดือดคืออะไรก็หมายความว่าน้ำของเราเนี่ยโลกไอ้ที่มันเดือดบุ้ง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 เป็นน้ำเดือดเลยนะนั่นแค่อุณหภูมิ100อ่ะ 100เนี่ยอุณหภูมิน้ำมันยังเดือดเลยมันยังร้อนจัดเลยแต่ถ้าอุณหภูมิถึง110เนี่ยโอ้ไม่ต้องคิดนะครับยิ่งกว่าเราไปนั่งอยู่ในน้ำเดือดนะครับอยู่ไม่ได้หรอกนะครับสุกพองกันหมดพอดีนะครับถ้าในตอนกลางคืนนะครับไม่มีชั้นบรรยากาศนะตอนกลางคืนนั้นอุณหภูมิของโลกของเราจะอยู่ที่ติดลบ180องศาเซลเซียสก็โหหนาวจัดนะครับอยู่ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นนะครับนี่แหละบรรยากาศจึงมีหน้าที่ในการช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะกับสิ่งมีชีวิตที่จะอาศัยอยู่ได้จึงทำให้โลกของเรานั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชนะครับเนาะ และยังช่วยป้องกันภัยอันตรายภัยอันตรายอะไรที่บรรยากาศช่วยไว้หนึ่งรังสีครับรังสีในที่นี้ก็คือรังสียกตัวอย่างที่เราคุ้นกันเลยก็คือ UV ก็คือเป็นรังสีที่มาจากแสงของดวงอาทิตย์นะครับช่วยป้องกันอันตรายนะครับอันตรายก็หมายความว่าถ้ารังสีมันส่งมาเนี่ยไม่มีชั้นบรรยากาศช่วยกรองนะครับรังสีตกกระทบเราโดยตรงเราจะได้รับอันตรายจากรังสีนั้นอาจจะเกิดทำให้ผิวหนังของเรานั้นร้อนจัดไงครับเกิดเป็นมะเร็งเกิดเป็นอะไรสารพัดเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังที่ได้รับอันตรายจากรังสีนะครับและชั้นบรรยากาศของเรานะครับยังช่วยป้องกันอนุภาคต่างๆที่มาจากนอกโลกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่มาจากนอกโลกเมื่อมันพุ่งเข้ามาในโลกก่อนที่จะตกลงถึงพื้นนะครับชั้นบรรยากาศต่างๆตรงนี้แหละจะช่วยทำลายนะครับถ้าไม่มีชั้นบรรยากาศเช่นยกตัวอย่างเลยเรารู้จักดีคืออุกกาบาตถ้าอุกกาบาตมันวิ่งเข้ามาจะชนโลกไม่มีชั้นบรรยากาศช่วยไว้นะครับมันก็จะเข้ามาก้อนใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะตกลงถึงพื้นโลกของเราขนาดเท่านั้นแหละนะครับแต่ตอนนี้ชั้นบรรยากาศของเราช่วยในการทำลายไว้แต่ทำลายอย่างไรมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเราจะเรียนชั้นบรรยากาศกันทีละชั้นนะครับอันนี้คือหน้าที่ของชั้นบรรยากาศนะครับโอเคเนาะโอเคนะครับชั้นบรรยากาศนะต่อไปมาดูการแบ่งชั้นบรรยากาศครับ การแบ่งชั้นบรรยากาศนะครับตอนนี้คุณครูสุเทพเขียนในโอ้โห1 2 3 4มีวงกลม4วงล้อมรอบโลกไว้นะครับแสดงว่าคุณครูสุเทพจะบอกว่าชั้นบรรยากาศมี4ชั้นใช่ไหมครับคืออย่างนี้นักเรียนคุณครูกำลังจะบอกว่าถ้าเราไปค้นคว้าหรือเราไปอ่านหนังสือหลายๆเล่มบางเล่มนะครับจะมีการจัดชั้นบรรยากาศอยู่4ชั้นนะครับอยู่4ชั้นนะครับแต่ คุณครูสุเทพจะแนะนำนะครับว่าถ้าจริงๆแล้วในทุกวันนี้นะครับเวลาเจอข้อสอบอยู่เหมือนกันลูกข้อสอบชอบถามและนักเรียนหลายคนชอบตอบว่า4 4ก็ไม่ผิดหรอกลูกแต่มันเป็นความรู้หลักสูตรเดิมเนาะถ้าเป็นอันใหม่ ต้องตอบว่ามีทั้งหมด5ชั้นนะครับตอนนี้ชั้นบรรยากาศของเรามีการค้นพบอีก5ชั้นถ้าคุณครูสุเทพจะคาดคะเน ในอนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะไม่มี5ชั้นหรอกอาจจะมีชั้นที่6ชั้นที่7วิทยาศาสตร์มันยากตรงที่ว่าคำตอบของวิทยาศาสตร์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะนักวิทยาศาสตร์โลกมีการศึกษามีการค้นคว้าอยู่เรื่อยๆสมัยก่อนทำไมชั้นบรรยากาศมี4ทุกวันนี้ทำไมมี5ก็เพราะมีการศึกษาและค้นคว้าอยู่เรื่อยๆในอนาคตคุณครูสุเทพใช้คำว่าอนาคตนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ชั้นที่5อาจจะมี6มี7ก็ได้ถ้านักวิทยาศาสตร์เขามีการศึกษาและค้นพบไปเรื่อยๆแต่ณปัจจุบันตอนนี้ให้จำไว้ว่ามี5ชั้นนะครับ5ชั้นมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับมาดูชื่อของเขากันหมายเลข1นะครับหมายเลข1นะที่อยู่ติดกับพื้นโลกเนี่ยชื่อของเขาคือโทโพสเฟียร์โลกหมายเลข2ชื่อของเขาคือสตราโตสเฟียร์นะครับ3มีโซสเฟียร์นะครับ4ชั้นที่4ไอโอโนสเฟียร์แต่ทำไมคุณครูสุเทพมีวงเล็บไว้เห็นไหมครับชั้นที่4ไอโอโนสเฟียร์แต่วงเล็บคือ โทโมสเฟียร์เห็นไหมครับเทอร์โมสเฟียร์นะครับทำไมมีวงเล็บไว้บางเล่มจะใช้คำว่าไอโอโนสเฟียร์บางเล่มใช้คำว่าเทอร์โมสเฟียร์ใช้อะไรก็ได้แต่ให้จำไว้ว่านี่คือชั้นบรรยากาศชั้นเดียวกันนะครับชั้นที่5คือ เอ็กโซสเฟียร์นะครับเอ็กโซสเฟียร์นะนักเรียนครับคุณครูสุเทพอยากจะแนะนำนักเรียนในการจำบรรยากาศนักเรียนอย่าไปท่องจำหมายเลข ถ้ามาจำหมายเลขถ้าตอนนี้คุณครูสุเทพสอนหมายเลขที่1คือโทโพสเฟียร์ถูกไหมครับแสดงว่าคุณครูสุเทพตอนนี้กำลังนับจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนนับจากพื้นดินขึ้นไปบนท้องฟ้าจึงให้ชั้นล่างของครูสุเทพตัวนี้นับจากข้างล่างเป็นหมายเลข1แต่ถ้าบางตำรานับจากข้างบนท้องฟ้าลงมาด้านล่างหมายเลข1ก็จะอยู่ด้านบนหมายเลข5ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ท่องจำตัวเลขแต่ให้นักเรียนจำชื่อไว้ก็แล้วกันนะครับชั้นที่อยู่ต่ำสุดอยู่กับพื้นดินนั่นแหละครับโทโพสเฟียร์ชั้นที่อยู่สูงที่สุดอยู่บนท้องฟ้า เอ็กโซสเฟียร์นะครับอ่ะจำชื่อไว้นะโอเคนะครับคราวนี้นักเรียนครับเรามาดูเอาละเราจะลงรายละเอียดกันทีละชั้นตอนนี้คุณครูสุเทพมีภาพให้ดูละครบ5ชั้นเห็นไหมครับโทโพสเฟียร์สตราโตสเฟียร์มีโซสเฟียร์เทอร์โมสเฟียร์เอ็กโซสเฟียร์นะครับ5ชั้นเราจะมาดูทีละชั้นกันว่าอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับมาดูตัวแรกครับ ตัวแรกเขาบอกว่าชั้นตัวนี้โทโพสเฟียร์นะครับมีความสูงจากพื้นดินเนี่ยใช้คำว่าประมาณ10 กิโลเมตรเห็นไหมครับ10 กิโลเมตรนะครับนับจากดินขึ้นไปนะนับขึ้นดินนะครับนับขึ้นไปเลยนะครับไปจนถึงชั้นเนี่ยก็คือประมาณ10 กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิจำอุณหภูมิไว้นะครับอุณหภูมิจะลดลงตามความสูงนั่นหมายความว่าในชั้นบรรยากาศชั้นนี้นะครับชั้นบรรยากาศชั้นเนี้ยยิ่งสูงอากาศจะยิ่งเย็นนะครับจำไว้นะครับอุณหภูมินะครับจะลดลงตามความสูงลดลงหมายความว่าอุณหภูมิยิ่งลดน้อยลงอากาศจะยิ่งเย็น ในชั้นนี้ยิ่งสูงอากาศจะยิ่งเย็นเพราะอุณหภูมิจะลดลงนะครับจำตรงนี้ไว้นะเพราะมันเคยออกข้อสอบนะครับจำไว้เนาะเพราะฉะนั้นนะครับในชั้นนี้เขาบอกว่ามีความหนาแน่นมากไอน้ำเมฆหมอกฝนและพายุจะอยู่ในชั้นนี้แสดงว่าในชั้นนี้โลกโทรโพสเฟียร์นะเป็นชั้นที่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากมายเลยครับอากาศจะมีการแปรปรวนมากที่สุดทำไมแปรปรวนนักเรียนจะเห็นว่าช่วงนี้ทำไมวันนี้ฝนตกบ้างช่วงนี้อากาศหนาวบ้างช่วงนี้ร้อนบ้างนั่นแหละครับเขาเรียกว่าอากาศแปรปรวนเฮ้ยทำไมช่วงนี้โอ้โหมีลมพายุพัดมาอย่างรุนแรงเลยทำไมมีพายุทำไมมีลมเบาลมแรงนั่นแหละครับเขาเรียกว่ามีความแปรปรวนมากที่สุดนะครับและในชั้นนี้เองที่มีเมฆหมอกฝนนะครับ จึงเป็นชั้นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในชั้นนี้ครับในโลกของเราสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในชั้นโทรโพสเฟียร์ไม่ว่าจะคนไม่ว่าจะสัตว์ไม่ว่าจะพืชอยู่ในชั้นนี้ครับทำไมอยู่ในชั้นนี้ได้ก็เพราะว่าในชั้นนี้จุดเด่นของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือจะมีก๊าซครับก๊าซที่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจมากเลยนั่นก็คือออกซิเจนแต่คุณครูสุเทพไม่ได้บอกว่าโทรโพสเฟียร์นั้นมีออกซิเจนเพียงตัวเดียวคำว่าอากาศนะครับองค์ประกอบของอากาศนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะนักเรียนไปทบทวนเอานะครับว่าในอากาศมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับออกซิเจนฝุ่นละอองทั้งหลายแหล่ไอน้ำทั้งหลายแหล่ถือว่าเป็นองค์ประกอบของอากาศแต่วันนี้คุณครูสุเทพจะเน้นเรื่องของบรรยากาศนะลูกเพราะฉะนั้นในเรื่องขององค์ประกอบของอากาศคุณครูสุเทพจะไม่เน้นนะครับ ในชั้นนี้นะครับนะจำไว้นะยิ่งสูง ยิ่งเย็นนะครับชั้นนี้นะ ผ่านนะครับโทรโพสเฟียร์มาดูชั้นต่อไปโลกชั้นที่2นะครับชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับชั้นนี้บอกว่าอยู่ถัดจากชั้นโทรโพสเฟียร์ขึ้นไปอีก 25 กิโลเมตรนะครับในชั้นนี้อากาศจะเบาบางมากและไม่มีเมฆหรือลมพายุนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของชั้นนี้นะโลกไม่มีเมฆไม่มีลมพายุอะไรเลยจึงใช้ประโยชน์ทางการคมนาคมทางอากาศโลกคำว่าตรงนี้ก็คืออะไรครับเดินทางทางอากาศก็คือเครื่องบินเพราะฉะนั้นถ้าเจออีกหนึ่งอย่างก็คือหมายความว่าเครื่องบินนะถ้าถามว่าเครื่องบินน่ะบินอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นไหนตอบทันทีชั้นสตราโตสเฟียร์โลกเครื่องบินสายการบินจะบินอยู่ตรงนี้แต่นักเรียนครับมีนักเรียนบางคนเคยแย้งครูสุเทพถามว่าเอ๊ะคุณครูในเมื่อชั้นสตราโตสเฟียร์เนี่ยมันไม่มีเมฆแต่บางครั้งมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยก็เห็นเครื่องบินนะครับบินผ่านเมฆด้วยบางคนเคยนั่งเครื่องบินบอกว่าเอ๊ะในบอกว่าสตราโตสเฟียร์ไม่มีเมฆล่ะและเครื่องบินบินอยู่ในชั้นเนี้ยและทำไมบางครั้งเครื่องบินบินผ่านเมฆได้เคยนั่งไปเนี่ยคุณครูสุเทพแนะนำอย่างนี้ว่าสายการบินต่างๆตรงนี้จะชอบบินอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์นั่นหมายความว่าจะเป็นสายการบินที่บินระยะทางไกลนั่นหมายความว่าบินระหว่างประเทศนะครับส่วนมากแล้วถ้าเป็นบินอยู่ในชั้นต่ำอาจจะบินได้อยู่ในชั้นโทรโพสเฟียร์ก็ได้ลูกแต่น่าจะเป็นการบินอยู่ภายในประเทศนะครับก็จะมีการบินอาจจะชั้นแค่ต่ำๆก็ได้เพราะในระยะการเดินทางนั้นเขารู้แล้วว่า หนึ่งเดินทางไม่ไกลมากเช่นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ตเนี่ยลูกมันอยู่ใกล้ๆเองนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้าบินภายในประเทศก็จะบินอยู่ในชั้นต่ำแต่ถ้าบินระหว่างประเทศบินอยู่ในสตราโตสเฟียร์ถ้าข้อสอบถามล่ะถามว่าสายการบินต่างๆบินอยู่ในชั้นไหนตอบทันทีว่าสตราโตสเฟียร์นะครับจำไว้นะและในชั้นนี้ครับไอ้แก๊สที่สำคัญในชั้นนี้คือแก๊สโอโซนเขาบอกว่าโอโซนนะครับตัวนี้จะมีอยู่มากอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ นักเรียนของครูลูกศิษย์ของครูบางคนไปสอบมานะครับในการสอบเข้าม.1 ห้องสสวทนี่แหละไม่บอกนะครับว่าโรงเรียนอะไรนะครับก็คำถามก็ถามของมาเลยว่าเฮ้ยคำว่าโอโซนเนี่ยโอโซนตัวเนี้ยโอห้อยเลข3เนี่ยนะโอโซนเนี่ย อยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นใดนะครับนักเรียนตอบทันทีเลยว่าสตราโตสเฟียร์นะครับและไอโอโซนตัวนี้ช่วยอะไรช่วยในการดูดซับรังสี UV นะครับรังสี UV ก็มาจากแสงดวงอาทิตย์ถูกไหมครับอุณหภูมิของชั้นนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อความสูงเพิ่มขึ้นเอาละคุณครูสุเทพขอมาย้ำตัวนี้นะครับอุณหภูมินะครับอุณหภูมิบอกแล้วว่า จะเพิ่มขึ้นเมื่อความสูงเพิ่มขึ้นทำไมเน้นตรงนี้ ชั้นโทรโพสเฟียร์กับสตราโตสเฟียร์แตกต่างกันตรงนี้ลูกโทรโพสเฟียร์คือชั้นต่ำสุดถูกไหมยิ่งสูงอากาศจะยิ่งเย็นแต่ถ้าเป็นสตราโตสเฟียร์ยิ่งสูงขึ้นไปอากาศจะยิ่งร้อนทำไมยิ่งร้อนครับก็โอโซนไงโอโซนดูดกลืนความร้อนไว้เพราะฉะนั้นโอโซนเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนของชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับจะอยู่ชั้นบนเลยไปนะเกือบจะติดกับชั้นต่อไปอ่ะนะเพราะฉะนั้นจึงจำไว้ว่าโอโซนนั้นดูดกลืนความร้อนไว้พอสมควรนะครับอ่ะอันนี้คือชั้นที่2สตราโตสเฟียร์นะครับดูต่อไปนะครับชั้นต่อไปมีชื่อว่าชั้นอะไรนะครับชั้นต่อไปเขาบอกว่าก็คือชั้นมีโซสเฟียร์นะครับอ่ะมาดูกัน ชั้นนี้เขาบอกว่าอยู่ถัดจากสตราโตสเฟียร์ขึ้นไปอีก45กิโลเมตร ในชั้นนี้อากาศยิ่งเบาบางมากเลยยิ่งสูงอากาศยิ่งเบาบางนะครับเขาบอกว่าเกิดการเผาไหม้เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมจากนอกโลกเข้ามา และแน่นอนครับก็ช่วยในการดูดซับรังสี UV อ่ะคุณครูสุเทพจะอธิบายให้ฟังนะครับจะเห็นว่าในชั้นนี้โอ้ยมันมีเพลิงลุกไหม้ถ้าในสมัยโบราณในประเทศไทยจะบอกว่าชั้นนี้แหละครับมีผีมากที่สุดผีอะไรอ่ะก็คือในคนสมัยก่อนนะครับจะเห็นลูกไฟที่มันพุ่งตกจากท้องฟ้าครับพุ่งลงมาคนสมัยก่อนของไทยเรานะจะบอกว่านั่นคือผีพุ่งใต้นะครับผีพุ่งใต้จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในโลกก็ยกตัวอย่างสิ่งแปลกปลอมอะไรบ้างก็คือก้อนอุกกาบาตนะครับก้อนอุกกาบาตเนี่ยเวลาวิ่งเข้ามาอยู่ในเส้นวงโคจรของโลกมันจะเข้ามาผ่านชั้นบรรยากาศมาและชั้นนี่แหละชั้นมีโซสเฟียร์นี่แหละโลกจะเป็นชั้นที่สามารถทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในโลกได้ดีที่สุด พอทำลายปุ๊บจึงเกิดเป็นเพลิงลุกไหม้นะครับถ้าก้อนอุกกาบาตก้อนนั้นนะครับก้อนอุกกาบาตก้อนนั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากชั้นบรรยากาศชั้นนี้สามารถทำลายได้ก็จะเกิดเป็นเพลิงลูกไฟลูกพุ่งลงมาแล้วก็จะดับลงไปในชั้นบรรยากาศนะครับอาจจะไม่ตกลงถึงพื้นแต่ถ้าก้อนอุกกาบาตก้อนนั้นมีขนาดใหญ่มาก ชั้นมีโซเฟียเนี่ยอาจจะทำลายแต่อาจจะทำลายไม่หมดก็จะเป็นเพลิงลุกไหม้เป็นก้อนลูกไฟเนี่ยพุ่งลงมาอาจจะตกลงถึงพื้นโลกได้นะครับในการตกของอุกกาบาตนะครับ ก็เขาบอกว่าอุกกาบาตมีการจารึกไว้ในประเทศไทยนะครับมีการตกลงมาที่ประเทศไทยของเราเนี่ยลูก มีการตกลงมานะครับครั้งสุดท้ายนะที่มีการบันทึกแต่ครูสุเทพไม่ได้บอกว่าเป็นการตกครั้งสุดท้ายนะ ที่มีการบันทึกอยู่ในตำราเรียนของเรามันน่าอัศจรรย์มากเลยครับการตกครั้งสุดท้ายนะครับที่บันทึกไว้คือที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถูกบันทึกไว้แต่หลังจากที่อำเภอหล่มสักมาแล้วเนี่ยมีการตกอีกไหมตกครับแต่เขาไม่ได้บันทึกในตำราเรียนเราไว้นะครับไม่ได้เอาไว้ในหลักสูตรการศึกษานะเพราะฉะนั้นให้จำไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้แหละนะครับในชั้นนี้เนาะจำไว้ครับอ่ะชั้นต่อไปชั้นต่อไปนะครับชั้นบรรยากาศชั้นต่อไปเลย เขาบอกว่าชั้นต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าชั้น เทอร์โมสเฟียร์นะครับเทอร์โมสเฟียร์หรือไอโอโนสเฟียร์นะครับสองชื่อนะไอชั้นนี้โลกจะถัดขึ้นไปจากชั้นมีโซสเฟียร์ขึ้นไปอีก520 กิโลเมตร อากาศยิ่งเจือจางเข้าไปความหนาแน่นและความดันของอากาศยิ่งต่ำไปยิ่งสูงความดันและความหนาแน่นของอากาศจะยิ่งต่ำและยิ่งเจือจางมากนะครับเป็นชั้นหลักในการดูดซับรังสี UV ทำไมบอกว่าเป็นชั้นหลักครับ นักเรียนจะจำไว้นะเห็นไหมมันไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแสดงว่าชั้นบรรยากาศทุกชั้นเนี่ยช่วยในการดูดซับรังสี UV ไว้แต่ชั้นนี้จะดูดซับมากที่สุดถูกไหมครับดูดซับไว้นะครับดูดซับรังสี UV นะโมเลกุลของก๊าซต่างๆนะครับในชั้นนี้จะแตกตัวเป็นไอออนไอออนที่มันแตกตัวจากก๊าซต่างๆนั้นก็สามารถที่จะสะท้อนคลื่นวิทยุได้นะครับคำว่าสะท้อนคลื่นวิทยุแน่นอนละครับนี่แหละถ้าถามว่าเราเรียนมานะครับในถ้าเจอไปอยู่ในระดับมัธยมอีกหนึ่งครั้งก็บอกว่าคลื่นวิทยุสามารถสะท้อนได้ดีอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นใดนักเรียนตอบทันทีว่าเทอร์โมสเฟียร์นะครับในชั้นนี้นะจะมีการสะท้อนคลื่นวิทยุได้ดีที่สุดและเกิดปรากฏการณ์หนึ่งอย่างที่เราเรียกว่าเกิดแสงออโรราครับแสงออโรรามันเป็นแสงยังไงอ่ะมันก็เป็นแสงสีบนท้องฟ้านะครับบางครั้งเราตกใจคิดว่าโอ้นั่นแหละคือยานมนุษย์ต่างดาวมาบ้างมีปรากฏการณ์อะไรแปลกใหม่บ้างมันเป็นแสงสีสวยงามที่อยู่บนท้องฟ้าโลกไอแสงออโรราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับเกิดจากธรรมชาติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับที่มีแสงเรืองบนท้องฟ้าในเวลาตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับส่วนมากแล้วจะปรากฏบ่อยครั้งตั้งแต่ 4 ทุ่มในโลกเอาภาษาบ้านเราเลยนะ4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนช่วงนี้เราจะเห็นแสงออโรราได้ชัดเจนที่สุดและดีที่สุดนะครับและส่วนมากแล้วจะมักเกิดขึ้นบริเวณแถบขั้วโลกนะครับแถบขั้วโลกซึ่งบางครั้งในการเกิดกันนั้นนะครับอาจจะไม่เรียกแสงออโรราก็ได้ชื่อของเขาอาจจะมีชื่อเรียกได้หลายอย่างเช่นอาจจะเรียกว่าแสงเหนือหรือแสงใต้ก็ได้นะครับมีสีสันที่สวยงามเป็นคลื่นแสงสีเหมือนลมพัดแสงสีนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยเขาเรียกว่าแสงออโรรานะครับเกิดอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า เทอร์โมสเฟียร์หรือไอโอโนสเฟียร์นะครับชั้นนี้เนาะ อันนี้ดูต่อไปครับดูชั้นต่อไปเลยนะครับชั้นบรรยากาศชั้นต่อไปซึ่ง ชั้นเนี้ยบางตำราจะไม่มีการพูดถึงเพราะว่านักวิทยาศาสตร์มีการค้นพบแล้วก็ กำลังศึกษาในชั้นบรรยากาศชั้นนี้อยู่นะครับเขาบอกว่าชั้นเอ็กโซสเฟียร์นะครับชั้นนี้เป็นชั้นบรรยากาศ นอกสุดของโลกนะครับมีอากาศเบาบางมากๆถึงมากที่สุด ก๊าซส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ตรงนี้จะเป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะครับอากาศค่อยๆเจือจางลงเจือจางลงนะครับยิ่งมีความสูงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่จะเจือจางจนเข้าสู่อวกาศจนไม่มีคำว่าอากาศอยู่ หลุดจากชั้นนี้ไปนักวิทยาศาสตร์เขาบอกเลยว่าไม่มีอากาศแล้วหลุดจากชั้นบรรยากาศไปแล้วนะครับแต่อย่างที่คุณครูสุเทพบอกไว้ไม่แน่ครับในอนาคตนักวิทยาศาสตร์อาจจะพบชั้นต่อไปอีกก็ได้เพราะชั้นเนี้ยถือว่าชั้น เอ็กโซสเฟียร์ในโลกเบาบางมากเลยนะและเป็นชั้นบรรยากาศที่บางมากเมื่อก่อนคนไม่เจอหรอกนะครับแต่ตอนนี้มันบางจนเราสมัยก่อนบอกว่าไม่ใช่ชั้นบรรยากาศแต่ตอนนี้บอกชั้นบรรยากาศและอาจจะมีการค้นพบบางกว่านี้อีกก็ได้ในอนาคตแต่ณปัจจุบัน มี5ชั้นนะครับและชั้นที่อยู่บนสุดก็คือเอ็กโซสเฟียร์นะครับอันนี้คือชั้นบรรยากาศเนอะโลกเนาะในชั้นบรรยากาศของเรานะครับนักเรียนดูภาพนี้ครับเห็นไหมมีโลกมีแสงและมีเหมือนอะไรห่อหุ้มโลกไว้เนี่ยครับคือชั้นบรรยากาศและคุณครูสุเทพกำลังจะให้นักเรียนดูเห็นไหมครับมีแสงจากดวงอาทิตย์แสงจากดวงอาทิตย์นั้นเคยบอกมาแล้วว่าเดินทางมาถึงโลกใช้เวลาเท่าไหร่นะครับจำได้ไหมใช้เวลาเดินทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลก8 นาทีและแสงของดวงอาทิตย์เข้าไปโลกเห็นไหมครับชั้นบรรยากาศต่างๆจะช่วยในการกรองแสงของดวงอาทิตย์ไว้เลยถ้าไม่กรองแสงของดวงอาทิตย์เข้าไปเต็มที่สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้อย่างที่เราเรียนมาร้อนจัดหนาวจัดนะครับอยู่ไม่ได้แน่นอนนะและเนี่ยชั้นบรรยากาศก็ช่วยกันกรองนะครับถ้ามีอุกกาบาตหรือก้อนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่นอกโลกและอยู่ในเส้นวงโคจรนะครับชั้นบรรยากาศก็จะช่วยกัน ทำลายนะครับไม่ให้ตกลงไปในโลกจะเห็นว่าโลกของเรานั้นเป็นสีเขียวสีฟ้าถูกไหมครับแสดงว่าในโลกของเรานั้นแผ่นดินจะมีจำนวนน้อยกว่าแผ่นเปลือกน้ำนะครับแผ่นน้ำเนี่ยจะมีมากกว่าโลกของเราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับนี่คือปรากฏการณ์ของชั้นบรรยากาศที่คุณครูสุเทพเอามาพูดให้ฟังในวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากชั้นบรรยากาศจากการเรียนวิทย์กับครูสุเทพในวันนี้นะครับ เรียนวิทย์ไม่ยากอย่างที่คิดอย่างที่บอกว่าอ่านหนังสือบ่อยๆ เรียนบ่อยๆดูคลิปบ่อยๆ แล้วนักเรียนจะเรียนวิทยาศาสตร์เก่งเองนะครับสำหรับบรรยากาศในวันนี้ คุณครูสุเทพขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ